สวัสดีค่ะ พบพ้อกันยามแลงเด้อพี่น้อง โอ้ย เป็นหวัด <coughs> พี่น้องเอ้ย หายใจบ่ออก ไปซื้อยามาบางหนึ่งไปตลาดนะคะมา ไปซื้อยาให้มานาแล้วก็ให้แม่ด้วย คลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปพูดเรื่องถึงเรื่องเรื่องน้องเรื่องนางขิงเมื่อวานเด้อพี่น้องเด้อต่อ บางคนก็เว้าให้ข่อย บางคนก็ยังบ่เข้าใจความหมายที่ข่อยสื่อออกไปเมื่อวานก็ว่าข่อยเป็นคนที่แบบบ่มีภาวะอะไรที่แบบเขาเอิ้นว่าจังใดล่ะบ่มีบ่มีวุฒิไม่ใช่ไม่มีวุฒิภาวะ เออ บางคนก็ว่า คิดแต่เรื่องลบ คิดแต่แบบบ่ดีต่อ F เอฟ ซี ผู้เพิ่นหวังดีหั้นนะพี่น้อง เข้าใจ คือมนก็เข้าใจอยู่ เอฟ ซี บางคนคือเอื้อยนี่เด้อสิขออ่านคอมเมนต์เอื้อยอันนี้ลาว อันนี้มันก็สิออกมาเว้าถึงคอมเมนต์เอื้อยลาวแล้วก็เว้าหวังแล้วก็หวังดี แต่ว่าคนอื่นที่มาพูดมาแทรกหั้นนะซึ่งมองกันตรงกันข้ามกับความคิดของข่อย คนเฮาร้อยพ่อพันแม่ ความคิดซุมเจ้าเป็นแนวหนึ่ง ความคิดข่อยเป็นแบบหนึ่ง เด้อ อืม ความหมายของคำว่าสงสารนี่เด้อสิอ่านคอมเมนต์เอื้อยแล้วเด้อขออนุญาตเด้อเอื้อยเด้อขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เจ้า เออกับมันก็เป็นเมนต์ที่ถูกต้องดีในความคิดที่คนคอมเมนต์ดีๆอันนี้เนาะเออ ความหมายของคำว่าสงสารนี่คือ สงสารในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน อ่า ถูกต้อง เออ ถูกต้อง ถ้าเอื้อยคิดแบบนี้ถูกต้อง พ่อแม่ไม่ได้ พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วย บางครั้งคงรู้สึกเหงา ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาสงสารก็ต้องรับเลี้ยง ซื้อที่ดินทำบ้านให้ อันนี้ก็เอื้อยกับฟังความเขาเข้าใจของมนเด้อ คือคนที่เขามาคอมเมนต์ คือมนก็บ่ได้สื่อว่า ต้องให้ทุกคนช่วยเหลือนางคิงหรือให้ทุกคนซื้อที่ดินให้ ต้องให้สร้างบ้านให้หรือโอนเงินให้ เออ อันนี้มันก็หมายถึงคนที่เขาว่าว่า คือคนเขาคอมเมนต์เขาไม่ได้คอมเมนต์คือเอื้อยว่าว่าสงสาร แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อดินหรือสร้างบ้านหรือโอนเงินให้เนาะ เออ แม่นอันนี้เว้าอีกก็ถืออีก คือข่อยสงสารสมมุติว่าบักแดงน้อยเนาะ บักแดงน้อยมันถืกถืกอันม้ากัดสมามันกัดแล้วมันกัดกันเองค่ะนะโอ้ยเป็นตาสงสารบักแดงน้อยเดี๋ยวมันจบมันเจ็บขา เออ มันก็สิเป็นทำนองนี้เนาะพี่น้อง แต่ข่อยเว้าคือความหมายข่อยว่าจังซี่ คนที่เขามาคอมเมนต์ว่าสงสารน้องคิงนี่ เธอคงเจออะไรมาเยอะเธอกับแม่เธอ จะพูดอะไรก็พูดไม่ได้จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ จะอยู่กับใครก็ต้องเงียบต้องเหงาตลอดเวลาเพราะไม่มีปากมีเสียงเลย ลักษณะคือคำพูดของเขานะเข้าใจบ่ คือเขาว่าเฮานี่เป็นหน้าเป็นอาเดี๋ยวเป็นเป็นหน้าเป็นอาแล้วเฮาไปบังคับลูกหลานบ่ เฮาบ่ดีต่อลูกหลานบ่ นี่คือความความคิดของคนคอมเมนต์นั้น ก็เลยว่าถ้าคิดว่า ถ้าคิดว่าหลานน่ะอยู่นำหมู่ข่อยแล้วมันบ่ดี หรือว่าอยู่นำนางอ้นดีก็โอเคก็แสดงว่านางอ้นเราเป็นคนดีเราบ่เป็นคนชั่วคือข่อยข่อยก็ดีใจนำน้องข่อยเนาะน้องเราเกิดมาเป็นคนดี ข่อยบ่แม่นบ่เป็นคนดีอันบ่เป็นคนชั่วคือข่อยอันนี้เนาะข่อยสิเว้าให้ฟัง ข่อยก็เว้าถึงคนที่เขาเจ้าเว้า เออเขาเว้าในทำนองเขาบ่ได้เว้าว่าสงสารแบบเออน้องคิงกะถ้าคนสงสารน้องคิงเขาต้องเว้าแบบนี้เออน้องมนเอ้ยน้องคิงกะพ่อแม่เราก็บ่ได้รับเลี้ยง แม่เราก็เป็นจังซั่นพ่อเราก็เป็นแนวนั้น เออเอาเป็นว่าเจ้าก็เป็นน้าเป็นอาก็เลี้ยงเอาเด้อเออ แม่มอนก็เลี้ยงเอาเด้อนางอ้นก็เลี้ยงเอาเด้อต้นหลาน เออ นี่คือครอบครัวหมู่ข่อยก็เลี้ยงกันเองมาตลอดเลยก็ก็บ่ได้ก็บ่ได้ให้ผู้ใดมาโอนให้เด้อล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่ได้ให้ผู้ใดมาโอนให้พี่น้อง จนอยู่ค่ะจนแต่บ่ได้เคยไปไปเอ่ยปากว่าโอ้ยข่อยบ่มีเงินเด้อขอเงินนั่นซื้ออันนี้แน่ขอเงินซุมเจ้าเคยเห็นบ่มีแต่คนได้ตั้งชื่อ ด่าหมู่ข่อยมาครอบครัวขอทานแดก ข่อยก็งงคือกันเด้อจ้ะอืม คนทุกคนให้ทานคนที่ให้ก็ได้บุญได้คนที่รับทานก็ดีใจก็คือว่าเป็นบุญวาสนาของข่อย ได้รับทานจากเพิ่นผู้เพิ่นให้บุญให้ทานให้ทำบุญทำทานหรือเพิ่นสิให้ได้ด้วยเจตนาหยังก็แล้วแต่คือเพิ่นให้ด้วยใจ เพิ่นก็ได้บุญคือเพิ่นได้ทำบุญทำทานกับครอบครัวข่อยถึงแม้แต่สมมุติว่าเสื้อผ้าที่เพิ่นใส่แล้วแล้วเพิ่นบ่เพิ่นบ่ใส่เพิ่นเอามาให้มนใส่นี่คือจังซี่ล่ะนี่ เออเพิ่นทำบุญทำทานเนี่ยมนนี่มนก็ได้ แต่พวกคนที่เพิ่นให้เพิ่นบ่ได้ว่าทำบุญทำทานเด้ เออให้เพราะว่าเพิ่นก็ถามก่อนว่าน้องมนเสื้อเสื้อผ้าเอื้อยน่ะ เออมันหลายโตอยู่ตั้งแต่สมัยเอื้อยอ้วนน่ะเอื้อยใส่บ่ได้เอื้อยสิเก็บให้โตเด้อโตสิเอาบ่รังเกียจบ่บ่จ้าบ่ได้รังเกียจจ้าเออถ้าบ่รังเกียจเอื้อยสิส่งให้เด้อ ทุกคนเอาเสื้อผ้าให้มนมือสองมือสามล้วนแต่เพิ่นถามก่อนทั้งนั้นเพิ่นบ่ได้เคยว่าสิส่งมาให้ซุมสี่ซุมห้าเพิ่นก็ย้านมนรังเกียจเพิ่นคือกัน เด้ออันนี้สิเว้าให้ฟังซะเด้อ เออพอเขาส่งมาปุ๊บ คอมเมนต์คิดลบ เขาส่งให้มึงก็แค่เศษผ้าเศษผ้าขี้ริ้วนั่นแหละมึงได้ใส่แค่เศษผ้าขี้ริ้ว มือถือก็มือถือที่เขาใช้แล้ว แม่นยังก็แล้วแต่มันเป็นน้ำจิตน้ำใจของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เฮาเฮาก็ดีใจแม่นบ่ล่ะคือในกรณีคอมเมนต์เอื้อยเรานี่แหละเออ ข่อยก็บ่ได้หมายความว่าสิให้คนทุกคนมาโอนเงิน มาโอนเงินให้นางขิงหรือให้ครอบครัวข่อย เออ ความหมายคือข่อยว่าถ้าคนที่ว่าสงสารสงสารนี่แล้วอยู่น้ำหมู่ข่อยแต่ซุมเจ้าสงสารแฮงอึดอัดใจแฮงว่าอยู่กับอยู่กับครอบครัวข่อยแล้ว ว่าข่อยสิรังแกหลานหรือหรือนางอ้นสิรังแกหลานหรือแม่มอนสิเออแต่ว่าแต่เรื่องแม่มอนกับนางอ้นนี่ตัดปัญหาไปเลยเพราะว่าข่อยคิดว่าเขาก็สิบ่ยากคือมาอยู่น้ำข่อย เนาะ เออข่อยสังเกตบ้างนะ เออข่อยสังเกตทั้งๆที่นางอ้นก็เอาหลานไปก็ใส่เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานคือกัน กวาดเฮือนถูเฮือนซักผ้าล้างถ้วย คือกันก็ข่อยใส่นางคิง แต่ซุมเจ้าบ่เคยเว้าหยังบ่เคยเว้าในด้านในด้านลบทีอันนี้ว่าเจ้าสิมาว่าข่อยอิจฉาน้องบ่ได้แม่นเด้อสำหรับน้องข่อยติถ้าเขาหังเขารวยข่อยแฮ่งดีใจนำข่อยบ่มีทางสิไปอิจฉาน้องข่อยเด็ดขาด น้องข่อยมีได้ทุกมื้อนี่ก็ย้อนย้อนข่อยก็เบาเผ็ด อันนี้กล้าพูดปะทุกเจ้ากล้าเถียงบ่เฮ็ด YouTube มีรายได้ได้ก็ย้อนเอื้อย้อนอ้ายเฮ็ดให้เออบ่ได้ว่าทวงบุญคุณ แต่สิเว้าให้ซุมเจ้าหูตาสว่างซะเด้อเออ ก่อนน้องข่อยสิมาอยู่จุดจุดนี้ก็ย้อนเอื้อยย้อนอ้ายพาเฮ็ด YouTube อืมซุมเจ้าสิมาว่าข่อยสิมานั่งอิจฉาน้องข่อยได้แนวใดข่อยถามแน่เออ เรื่องอะไรที่ว่าข่อยนั่งอิจฉา ทุกคนเฮ็ดคลิป มาจากไผ เอฟ ซี ถ้าบ่ออกมาจากข่อย เออซุมเจ้าก็ลองคิดเบิ่งข้อนี้สิบอกไว้ให้ซะข่อยบ่มีประโยชน์กับไผดอกแต่ข่อยก็มีความดีของข่อยคือกันให้พี่ให้น้อง ให้ทุกคนมีรายได้ในฝั่งลาว อืม นะสิว่าให้ฟังซะ เออ เลี้ยงหาเลี้ยงได้อยู่แล้ว ครอบครัวข่อยนะเลี้ยงกันเองได้อยู่แล้วข่อยบ่ได้ต้องการเงินจากคนอื่นมาส่งเสียเลี้ยง ให้นางคิงเลี้ยง คือความหมายข่อยว่าว่าถ้ายากนำครอบครัวเขาบ่อยากให้นางคิงอยู่นำซุมข่อยก็โอนให้ละเอาคนที่เว้าหั่นข่อยบ่ได้หมายถึงว่าข่อยบ่ได้หมายถึง เอฟ ซี ทั่วไปว่าต้องโอนซอยเหลือนางคิงและแม่นางคิงข่อยหมายคนที่เว้าใส่ร้ายครอบครัวข่อย ที่ข่อยเว้าน่ะ เจ้าก็ต้องเข้าใจความหมายข่อยนำเออข่อยเข้าใจว่าเอะอะอะไรก็ให้เขาโอน เอะอะอะไรก็ให้เขาโอนทำจนเคยตัว นี่คอมเมนต์นี่ อันนี้คนละคนเด้ออันนี้เออ เอะอะอะไรก็ให้เขาโอนว่าสั่นอ้าว เรื่องโอนนี่มันก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้อยากโอน แล้วแต่ แล้วแต่ความศรัทธาเนาะแล้วแต่ความปรารถนาดีว่าสั่นซะเออลำพังข่อยบ่ไปบังคับให้ผู้ใดอยู่แล้วหรอกข่อยก็เว้าเฉพาะคนที่เขา ว่าข่อยเลี้ยงหลานบ่ดีหั้นนะข่อยก็เลยอยากให้คนคนนั้นน่ะเอารับเอาไปเลี้ยงซะอุปการะซะแค่นั้นข่อยบ่ได้มีบ่ได้มีผลหยังว่าสิมานั่งขอทานออนไลน์งื้อบ่ทุกวันนี้ก็บ่ได้มีผู้ใดให้ข่อยข่อยก็อยู่ของข่อยได้ เออข่อยก็อยู่ของข่อยได้ข่อย YouTube มาได้มื้อละร้อยสองร้อยบาทเขาก็อยู่ได้ว่าซั่นซะอืมเนาะเอาบางคนก็ว่าเงินไหนว่าเงินเดือนห้าหมื่นเอ้าถ้าเขาบอกว่าห้าล้านก็สิเสือติ <laughs> คำเว้าของคนเด้อ เออ ถ้าบ่เห็นแล้วก็อย่าเชื่อ เอาถ้านั้นมึงตอแหลสิ เออ ก็ตอแหลสำหรับคนที่มันตอแหลใส่ข่อย ถ้าผู้ใดมันจริงใจข่อยก็จริงใจนำ แล้วผู้ใดมันว่าข่อยเป็นอีไบโพล่านะ เออ ข่อยคิดซะว่าคนที่มันด่าข่อยนะมันยิ่งไบโพล่า ข่อยไม่รู้จักหนังหน้ามัน แล้วก็ไม่เคยรู้จักมันมาก่อน นะ มาว่าข่อยไบโพล่านะ กูรู้จักมึงไหม แต่มึงรู้จักกูเพราะมึงดูคลิปกู เออ กูก็บ่เข้าใจคือกันนะมึงมาด่ากู พวกมึงอันชุมนุมกันอันพากันอันก่อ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 ขึ้นมาเพื่อ ทำไปก็แค่นั้นแหละค่ะ อืม นี่แหละ คอยเข้าใจคำแนะนำ เออ สงสารมนุษย์ด้วยกัน เออ แมนเข้าใจ อืม พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วย บางครั้งก็รู้สึกเหงา เออ แมน เออ แต่นางคิงน่ะนางเป็นเด็กที่ ให้อยู่ไสก็อยู่ บ่เคยโทรหาแม่ บ่เคยโทรหาพ่อ บ่เคยโทรหาข่อย แล้วก็บ่เคยโทรหาแม่หมอน แล้วก็บ่เคยโทรหานางอ้นเด้อ อันนี้สิเว้าให้ซะเด้อ ให้ฟังเอาซะเด้อ รับคำติชมบ้าง อันนี้รับฟังคำติชมแต่อย่าเยอะ อืม อย่ามาใช้เหมือนตัวเองอยู่ในครอบครัวคนอื่นเขา เออ ติชมได้แต่อย่าเกินกว่าเหตุ เออ ไม่ใช่ว่าจะพูดเหี้ยอะไร สิให้คอยรับเบิด มันไม่ใช่ เออ ข่อยหาข้าวกินเองนะคู่มือนี่สิบอกให้ซะพี่น้องเอ้ย เออ แค่ออกความคิดเห็นนะคะ บางครั้งก็ แค่ว่าขอบคุณ ที่คำชม เออ ไม่หรอก ถ้าคำชมดีๆข่อยก็ขอบคุณ เออ อันนี้ก็ขอบคุณที่มาคอมเมนต์เนาะ เอ้ยเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ก็ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนได้นะง่ายๆ ค่ะ ขึ้นอยู่กับเรา เออ แมนถูกต้อง เออ คอยบอกไว้เลยว่าการที่แบบว่าให้คนโอนให้ซื้อดินให้สร้างบ้านให้ ก็หมายถึงคนที่มันมาเบ้าให้ข่อยว่าข่อยเลี้ยงร้านบ่ดี เออ ข่อยบ่ได้เบ้าถึงไผทั้งนั้น ให้ก็โอนแหละคนที่มาเดือดร้อนนะคือโอนข่อยบอกหั่น เออ ถ้าบ่ได้โอนก็จะเบ้า เออ นางมีความคิดลบ อืม ว่าข่อยนะมีมีความคิดลบพี่น้องค่ะ แย่ไม่มีภาวะพอว่าซะ เออ ไม่มีวุฒิภาวะพอ เออ ใส่มาคอมเมนต์ผิดใจบ้างเบิด เออ ถ้าจะเม้นก็ต้องอวยอย่างเดียว เออ ถูกต้อง เม้นก็เม้นให้มันดีๆ ถ้าข่อยด่าเจ้ากลับเจ้าจะด่ากลับได้ล่ะ ถ้าข่อยด่าเจ้ากลับนี่เจ้าจะด่ากลับได้ ถ้าจะเป็นคนนี้ข่อยด่ากลับห้ามด่ากลับนะ เออ เจ้าต้องรับฟังความคิดเห็นของข่อยนะ ข่อยเจ้าของช่อง เออ เจ้าอย่ามาด่ากลับ อย่ามากระแทกกลับได้ทั้งๆที่เจ้าเสือกเข้ามาในช่องของข่อยนี่ เออ เจ้าอย่ามาด่ากลับได้ ถ้าข่อยตอบเจ้ากลับนะ บ่มีหมาตัวใดดอกบ่มักคำอวยนะ ข่อยสิบอกไว้ให้ เออ ทั้งๆที่กูก็บ่ได้ไปด่าใครก็ยังออกมานั่งด่ากูแต่ละมื้อ ตาแตกซุบ่ได้ยินบ่ ฮะ เฮ้ย กูขึ้นเด้อมื้อนี้ เออ จริงค่ะ พอมีอคติในใจ พอมีอคติในใจก็มองความหวังดีของคนอื่นเป็นลบไปหมด มันบ่แม่นความหวังดีอะนะฮะ เออ มันสิความหวังดีจังใด เออ น้องขิงอยู่กับนางอ้อนนี่ร่าเริง อยู่กับอีมนนี่ไม่มีความสุขเลย แต่งตัวเป็นอีแจ๋วตลอดเวลา เออ ร้านเสริมสวยก็ไม่เคยเข้า ไม่เคยไป ไม่เคยทำอะไร ไปเก็บแต่ฟืนว่าซั่น เออ อันนั้นบ่ ความจันความชมมัน อันนั้นบ่ อันนั้นบ่สิให้รับฟัง ถามแน่ เออ ถึงถึงอันคนถึงเลิกติดตาม เลิกสนใจ หลายๆคนรวมรวมตัวเราด้วย เพราะ เอ้า ขนาดรวมตัวเราได้ยังเข้ามาคอมเมนต์ <laughs> แสดงว่าก็ยังติดตามเหมือนเดิม ถึงแม้คุณจะเลิกติดตาม แต่คุณก็ยังมาตามดูเขานั่นแหละเขาเรียกว่าคุณติดตามชีวิตเขา คุณเข้าใจไหมคะ โอ้ยว่ามันน้ำลายฟง <laughs> โอ้ยกูจะกลัวในคอมเมนต์นี่เออ นะ เพราะอะไรยังก็อคติส่วนตัวของเจ้าของช่องเป็นแบบนี้ เขามาดูทีไรได้แต่พลังลบ ก็ไม่ได้ดูจะได้ดีกว่า เออ ได้ดีกว่า นี่นานๆเข้ามา กดกดดูคอมเมนต์ค่ะ เออ ไม่ได้ดูคลิปค่ะ เขาเรียกว่าคนสาระแนค่ะ แบบนี้น่ะ เขาเรียกว่าคนเสือกค่ะ เขาเรียกว่าสาระแน สาระแนเรื่องชาวบ้าน เข้าใจไหมคะ เออ ไม่ได้ดูคลิปนะแล้วรู้ได้ไงว่าฉันพูดเรื่องอะไรล่ะ ถ้าไม่ได้ดูคลิป <laughs> เออขนาดเลิกติดตามแล้วนะคะเนี่ย เออ มาบอกเพื่ออะไรล่ะคะ ไม่ได้บังคับค่ะ ไม่บังคับ แต่ติดตามก็ติดตาม ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรค่ะ เออ แต่คนไหนติดตามก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อืม ไม่ได้บังคับค่ะ ขนาดไม่ดูคลิปยังรู้เลย พูดถึงอะไรสื่อถึงอะไรยังรู้เลยนะเนี่ย <laughs> เออ อีไบโพล่าขึ้นแล้วนะ เออ เบิ้งสูนี่สักนั้นมากระดอกกระเดียแท้กับข่อยนี่หืสูนี่มากระดอกกระเดียแท้กับข่อยนี่ สูนี่ เออ เรื่องว่าเพื่อนโอนบ่โอนน่ะมันก็แล้วขึ้นอยู่แต่คนที่โอน อืม ถ้าสงสารไรกะ นั่นแหละสาวอะไรอย่างสาวใส่ให้กากินบอก เอฟ ซี บ่ได้เปรียบเทียบ เจ้ากับเอาสาวอ้น เออ เจ้าของแห้งเปรียบเทียบกับน้องกินเบียร์ดื่มกระท่อม ประจานผู้นั่นผู้นี่ เจ้าแห้งเปรียบเทียบคักว่าสัน เอา แม่นคอยบ่เว้าเขาบ่อึดคอมเมนต์เขาเว้าเต็มอยู่ อือ สิว่าจังได๋ซะ นกมีหูประตูมีปาก บ่เห็นซะบ่ เออ คอยก็ว่าตามความเป็นจริงหั่นแหละมันสิไปหน้าอายเพียงคนกินเหล้ากินเบียร์กินน้ำกระท่อม มันเป็นเรื่องปกติของคนเขากินดื่มกินกันปกติมันไม่ใช่เรื่องอะไรเสียหายเลย เออ คนทั้งโลกเนี่ยเขาก็กินแอลกอฮอล์กันทั้งนั้น เขาก็ดื่มกินเขามีความสุขเขามีเงินซื้อกินเขาก็มีความสุขเขากินเขามีความสุขก็กินไป มันเรื่องปกติที่ว่ากินเหล้ากินยากินเบียร์ เออมันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ คอยว่าหม่องใดเสียหายคอยว่าพูดเลยนั่งคิงอยู่กับนางอ้นเออหน้าร้านเขาก็นี้พากันกินแต่น้ำเบียร์อ่ะมันก็เรื่องปกติของเขาสิกินกันอยู่น้ำข่อยนางบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์เพราะผู้ข่อยบ่ได้พากันกินไอ้เพชรกับเวลากินเนื้อดิบกินลาบดิบเราก็จังได้กินเราไปสิมานั่งกินคือไอ้ข้อแต่ละมื้ออันนี้แหละนี่คือไอ้ข้อนี่แหละมันบ่แม่นแนวสิไปปิดบัง เขาก็ต้องเว้าความเป็นจริงว่าเราติดเหล้าเขาก็ต้องเว้า มันไม่ใช่เรื่องผิดแม่นบ่ล่ะ โอ้ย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 อิจฉาเขาเหรอโอ้ยอย่าว่าของสั้นเถอะ คำว่าอิจฉามันมีในหัวข่อยดอกสิบอกไว้ให้ซะ อิจฉาไผบอกอิจฉาอิจฉาน้องตัวเองเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้ดอก เออ เดี๋ยวข่อยมีนะข่อยแห้งอยากให้มัน เออเอะอะก็ให้เขาโอน ให้เขาเลี้ยงดูหลาย หลายคุณก็จัดหลานเขียนหลานคุณก็จัดการเองไม่ใช่เอะอะโยนให้เขาเลี้ยงดูขอเงินคนอื่นไผขอ ตอนไหนว่าขอเงินอืม ฮะ ตอนไหนว่าขอไปขอเงินไผขอทานแน่ เอะอะก็ให้โอนถ้าไม่ได้โอนก็จะเดือดร้อนถ้าไม่มีเงินก็หุบปาก เออ หุบปากซะบ่มีเงินก็ได้ให้คนผู้เขามีเงินผู้เขาอยากให้นั่น เด้อถ้าเจ้าบ่มีเจ้าก็จะมาเดือดร้อนอย่าไม่อิจฉาใครเห็นเขาได้ก็อย่าอิจฉาเขา เด้อ เออ คนที่เขาให้เขามีอยากมีกินเขามีเหลือกินเหลือใช้ อย่าอิจฉาถ้าคนเห็นเขาได้ก็ว่าเขาขอทานสั่งคนขอทานบนโลกเนี่ยซะบนประเทศลาวเนี่ยว่าซั่น เออ เขาเฮ็ดคลิป เอฟ ซี เขาฝากเงินให้ผู้ละแสนสองแสนบาทผู้ละล้านสองล้านบ่เห็นซะบ่ ภาษาเพียงอันช่องข่อยเนี่ยช่องคนอื่นน่ะโอ้ย แฮงคักเออ อย่าไปอิจฉาเห็นคนอื่นได้หั่น นี่เราเขาเรียกว่าอิจฉา เออ แม่นมึงสิบอกให้มึงมึงตายเขาโอนเขาบ่อยากโอนเขาเขาบ่โอนดอกผู้เขาโอนนั่น อันผู้บ่บอกค่ะติว่าเขาอยากโอนนะเขาบ่ได้ฮู้เรื่องเลย น้องมนคือข่อยนี่พี่โอนเงินให้นะไปกินข้าวไป ไปกินหมูหันไป ไปกินหมูกระทะไปโอนบัญชีแล้วเรียบร้อยไม่ได้บอกอีกโอนเข้ามาเลย คนที่เพิ่นอยากให้นะไม่ได้ยากอืม นะ เออ เอาเป็นละเข้าใจเนาะบัดนี้เนาะ ขี้คร้านเว้าละ ขอเว้าส่ำนี้ละเรื่องหลาน มื้ออื่นก็สิให้มันมาแล้ว บ่มื้ออื่นก็มื้อฮือ เออ นะ โอเคนะ เออ ผู้ใดว่าข่อยเป็นไบโพล่า ถ้าอีใดมันบ่ไบโพล่าก็อย่ามาด่ากู อย่ามาด่าคนบ้า ถ้าเป็นคนดีก็อย่ามาด่าคนด่าบ้า เออ เอ้ย สูนี่เนาะ ไปละ